โคตรถามเลย
สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอยซังโจ๊กเกอร์ยิ้มครับ วันนี้ก็ มาอยู่ที่เขาใหญ่นะบรรยากาศตอน ยามเช้านะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ มา ท่องเที่ยวกันได้เนาะที่ เขาใหญ่คีรีธารทิพย์รีสอร์ทนะครับ วันนี้ผมก็อยู่กับผู้ชายคนนี้ครับผมก็เป็นน้องชายอีกคนหนึ่งนะครับ ที่ เล่นตลกด้วยกันนี่แหละนะครับอ่ะคุณเต็งหนึ่งสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
วันนี้เราจะมาพูดคุยกับคุณเต็งหนึ่งเนาะกับบรรยากาศแบบเย็นๆสบายๆเนาะ
ครับ ครับผม ครับ
เอาเป็นแบบว่า สบายๆไม่ต้อง ซีเรียสอะไรมากมายนะครับ
ครับ
วันนี้เราจะมาคุยเรื่องประเด็น ล่าสุดนะที่เป็นกระแสเป็นข่าวนะครับ ซึ่งก็ขออนุญาตเอ่ยชื่อนะน้องแบงค์เลสเตอร์นะ
ครับ
ซึ่ง หลายท่านนะฮะอาจจะรู้ว่าแบงค์เลสเตอร์ เป็นใครหรือว่าเสียชีวิต
ครับ
แบบไหนอะไรยังไงเขาเป็น เขาเรียกอะไรนะเน็ตไอดอลหรือว่าเป็น
ไอดอล
influ
อินฟู
อะไรต่างๆนะครับ ซึ่งหลายๆคนก็รู้ว่าไปอยู่กับคนนั้นคนนี้มีชื่อเสียงถ่ายคลิปอะไรต่างๆนานาเนาะ
ครับ
แต่น้องเต็งหนึ่งเนี่ยเป็นอีกหนึ่งคนนะที่ เป็นคนที่เริ่มหา
สนิทเป็นคนสนิทครับ
เป็นคนสนิท
คนที่เริ่มพา
กับแบงค์
ตอนเขาดราม่าครับ อ่า
ตั้งแต่ครั้งแรกเนาะ
ใช่ครับ
ไหนลองเล่าที่มาที่ไปให้ฟังหน่อยว่าเป็นยังไงครั้งแรก
คือ ครับเริ่มแรกเดิมทีเนี่ยแบงค์เลสเตอร์เขาคือ เขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นคนที่ดังมาจาก
อืม
การแรปขายพวงมาลัย
อ
นะครับพือหลังจากที่แรปขายพวงมาลัยแล้วเขาดังครับเขาก็ไปออกรายการที10นะครับที10แล้วก็ไปโกหกนะฮะว่ามีบ้าน10
ม ใช่ อืม
ล้านนะครับโกหกว่าสนิทกับพี่พจน์อานนท์นะครับสนิทกับื
อ่า อ ม
ดาราดังๆหลายคนนะจนเป็นข่าว
ก็คือต้องบอก ไว้ก่อนนะทุกคนว่า
ครับ
การโกหกของแบงค์เนี่ย
ครับ
คือ ไอ้นี้พูดถึงเรื่องในอดีตนะ
ครับ
คือการโกหกของเขาเนี่ย หลายๆคนก็เข้าใจผิดว่า
อืม
เขาเป็นคน จะต้องโกหกแบบนี้ทำไม
ครับ
ด้วยเหตุผลเขาอาจจะ
มีความฝัน
อยากสร้างตัวเองให้ได้งาน
อ่า ได้งานใช่
เพื่อจะเอาเงินไปเลี้ยงครอบครัวอย่างที่
ครอบครัวถูกต้อง
ทุกคนเห็นตามข่าวนะ
ครับผม
เขามีความรู้สึกของเขาแบบนั้นเอง
ใช่
น้องอ่ะเราไม่ได้บูลลี่นะ
ครับ
คือเอาตามความเป็นจริงน้องไม่ใช่เต็มร้อยนะ
ถูกต้องครับถูกต้อง
อันนี้พูดไว้ก่อนนะครับเราไม่ได้ว่าน้องหรือว่าบูลลี่อะไรต่างๆนะ
ปัจจุบันนี้ครับเขามีบัตรคนพิการด้วย
อ๋อ
ตั้งแต่เกิดแล้วนี่ผมก็เพิ่งรู้นะ แต่ผมรู้อยู่แล้วการสัมผัสเขาผมรู้แล้วว่าเขาเป็นไง
แต่ว่าความจริงอ่ะเขาก็คุยรู้เรื่องปกตินี่แหละ
อ่า ก็ปกติครับปกติ
อย่างที่ผมเคยพูดไปก่อนหน้านี้หลายๆคลิปว่าแบงค์เนี่ย
ครับ
เขาก็เป็นแนวนี้มาตั้งแต่
ตั้งแต่นะหลายแต่ไรแล้ว
คือ เขาชอบมาป้วนเปี้ยนกับสมาคมตลกนะ
ใช่ครับ
ตั้งแต่พวกเรา อยู่หรือว่าไปประชุมตลกหรือว่าไปงานเลี้ยงตลกเพราะว่าเต็งหนึ่งนี่เป็น
ครับ ใช่ใช่ ครับ
เขาเรียกว่าอะไรเป็นคณะกรรมการอะไรของสมาคมด้วยเนาะตอนนั้น
เป็นกรรมการบริหารสมาคมศิลปินตลกแห่งประเทศไทยตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่ครับ
ใช่ ครับก็เลยว่าเอ๊ะน้องแบงค์เนี่ยเขาก็ไปทุกๆวงการหมายความว่าถ้าตรงไหนที่ว่าพอจะมีชื่อมีเสียงในพอที่จะทำให้เขาแบบได้เงินอ่ะ
ยังเป็นอยู่ ไป ครับ ใช่ใช่
คือเมื่อก่อนนะแล้วคราวนี้ เป็นยังไงไปเอามาแบบยังไง
ก็คือว่าตอนนั้นเขาโดนดราม่านะครับแล้วก็
อืมอืม
โดนกระแสสังคม
อ๋
นะฮะ
อ
เล่นงานเหมือนคู่กรณีของแบงค์ตอนนี้แหละโดนเล่นงานอย่างนั้นเลย
อืมอืมอืม
แล้วก็โดนกดดันอย่างนั้นเลย
ครับ
ครับเป็นเด็กลวงโลก
อืม
นะครับเป็นคนที่โกหกเพราะสังคมนั้นเขายังไม่รู้ความจริงไง
อ่า อ่าอ่าอ่า
นะความจริงยังไม่ปรากฏนะก็เขาเครียดเขาจะผูกคอตาย
ครับ อ
นะแล้วจังหวะวันนั้นน่ะนะทุกอย่างมันไม่มีเรื่องบังเอิญหรอกครับ
ื ม อืม
ผมอ่ะเห็นข่าวเขาพอดี
อ๋อ
ก่อนนั้นนะผมเคยเอาเขาไปเล่นตลกด้วยนะครับตามงาน
เออ อ่าอ่า
แล้วผมก็เคยเอาเขาไปเชียร์กีฬากองเชียร์ทีมชาติไทยด้วย
โอ
เชียร์ฟุตบอล้นะครับทีมชาติเอาเขาไปด้วยโดยจ้างเขา
อืมอืม
ครั้งละ500อย่างเงี้ยครับจ้างเขาครั้งละ500ไปงานของผมเนี่ยแล้วก็มีพี่ดักแด้เนี่ยเขาก็ให้บอกเอาคนมาด้วยสิหลายๆคนก็เลยชวนเจ้าแบงค์ไปด้วย
ที่ดักแด้เชียร์ไทยอะนะ
พี่ดักแด้เชียร์ไทยนั่นแหละครับกองเชียร์ทีมชาติก็เลยดึงเนี่ยแบงค์เข้ามาด้วย
อ่า อืมอืม
นะครับพอดึงแบงค์เข้ามาด้วยหลังจากนั้น พอรู้ข่าวเขาดราม่าเนี่ยผมเห็นน่ะวันนั้นผมก็เห็นข่าวเขาเห็นข่าวเสร็จปุ๊บกำลังดังเลยผมมีเบอร์เขาอยู่แล้ว
อืม
แล้วเขาอยู่ถ้าเป็นคณะตลกเขาก็เหมือนเป็นลูกน้องเราอ่ะ
อ่าเข้าใจเป็นลูกน้องลูกทีมอะไรเงี้ย
ถูกไหม ถ้าตลกจะรู้ตลกจะรู้กันนะครับว่าถ้าเกิดว่าเอาเขามาเล่นในคณะของเราน่ะ
อืม ครับ
เขาก็คือลูกน้องเราแหละถูกไหม
อืม
ก็ผมก็เลย โทรหาเขาว่าจะปลอบใจเขาแหละจะให้กำลังใจเขา
อ๋อ อืม อ
ระหืว่างที่ผมโทรไปเขาก็ร้องไห้ครับ
ม ครับ
แล้วก็กำลังจะไปโดดสะพาน
อืม
วันนั้นนะ
อืม
ผมบอกแบงค์ใจเย็น <coughs> เดี๋ยวค่อยๆคุยแบงค์มีอะไรคุยกับพี่ใช้ของพี่ทีนี้ วันนั้นผมจะไปเชียร์ฟุตซอลทีมชาติไทยที่พัทยา ผมก็ต้องวิ่งหมายเลข9จากสระบุรีครับ
อืม อ่า
ทีเนี้ยบ้านเขาอยู่สายไหม
อ่าอ่า
ผมก็เลยแวะว่าจะไปเยี่ยมคนที่บ้าน
อืม
<coughs> เดี๋ยวพี่ไปหาคือปลอบใจคือดึงเขาไว้อะ
อืมอืม
ผมก็พยายามโน้มน้าวแล้วดึงเขาไว้สุดท้ายบอก งั้นแบงค์ไม่เหลือใครแล้วแบงค์ไม่รู้จะอยู่ยังไงนู่นเนี่ย
ตอน นั้นที่ว่าโดนดราม่าหนักๆใช่ปะ
ใช่ผมก็เลยว่าไม่เป็นไรแบงค์
อ๋อ
น้องไม่ต้องคิดมาก เดี๋ยวจะไปรับ ไปพัทยากับพี่
อืมอืม
เดี๋ยวพาไปเที่ยวพัทยาไปเที่ยวทะเลเขาไม่เคยไปเที่ยวทะเลครับ
อืม
เป็นครั้งแรกที่ผมพาเขาไปทะเลเป็นชีวิตแรกเลยที่ไปทะเล
ก็คือ ก็คือตอนเจอกันตอนนั้นแหละ
<coughs> คือเริ่มต้น
ตอนแรกๆนั่นแหละแล้วเจอกันช่วงนั้นเลยแล้ว <coughs> แล้ววันนี้อยู่ด้วยกัน
ใช่
ได้นานไหม
โอ้เป็นปีหลายปีครับเป็นปี
เดี๋ยวเราต้องขอบอกไว้ก่อนนะไม่ใช่ว่า ตอนที่แบงค์เสียแล้วก็จะมามีคนนั้น ออกมามีคนนี้ออกมา ซึ่ง บอกไว้ก่อนนะว่าไม่ใช่ว่าเอ้ยพอแบงค์เสียแล้วเต็งหนึ่งนี้เป็นคนพามารู้จักคนแรกนู่นนี่นั่นไม่ใช่นะ
ครับ อืมอืม
แต่ทุกคนเข้าใจว่าแบงค์อะ มาจากไหนบางคนไม่รู้
ไม่รู้ใช่
รู้แต่ว่ามาอยู่กับคนที่เขามีชื่ออยู่แล้ว
ชื่อเสียงแล้ว
กลุ่มก็อีกคนที่เขาถ่ายคลิปมีชื่อ แต่ว่าคนที่เริ่มต้นน่ะ
มีชื่อเสียงแล้ว
มันก็มีหลายคนนะไม่ใช่มีเต็งหนึ่งนะ
ครับ
ก็ยังมีเอกเชิญยิ้ม อะไรที่เขาหลังจากที่จะเต็งหนึ่งแล้วใช่ป่ะแล้วก็ไปต่อเงี้ย
ครับ ครับ ครับครับ
อันนี้ต้องบอก FC ไปก่อนเนาะเพราะว่าเดี๋ยวจะมาดราม่าว่าโอ้แหมพอแบงค์ตายแล้วก็จะมาว่า
เดี๋ยวมาดราม่า ทวงความดีทวงบุญคุณ
น่า
ผมโดนบ่อยครับอันนี้ผมโดนในโซเชียลบ่อยแต่ผมไม่สนใจครับเพราะว่า
อืม
เราทำอะไรเรารู้แก่ใจ
ครับ
หลังจากนั้นก็มาอยู่กับผมครับอยู่กับผมนู่นนั่นด้วยความที่เขาเป็นออทิสติกอย่างเงี้ย
อืม อืม
นะฮะแล้วก็
อันนี้พูดได้เลยใช่ไหม
พูดได้เลยครับเพราะว่าเขามีอันนี้แหละ
ครับเอาความจริงนะ เขามีบัตรอะไรอย่างเงี้ยเนาะเข้าใจเข้าใจใช่อันนี้ไม่ได้บูลลี่หรือว่า
เขามีบัตรอยู่แล้วตั้งแต่เกิดแล้วนี่ผมก็เพิ่งรู้นะ แต่เรารู้อยู่แล้ว
อ่า
ว่าเขาเป็นอย่างนี้
ครับ ใช่ใช่
เราเข้าใจเขา
เออเออ
นะครับก็มีเกิดการเข้าใจผิดกัน
อืม
ในความเข้าใจของเขาอะนะฮะก็เกิดความเข้าใจผิดก็มีอยู่ครั้งหนึ่งเขาโกหกครับ
อืมอืม ครับ
เขาอยู่กับผมเนี่ยเขาโกหกผมให้เขาก็ยังไม่เลิกทั้งที่ผมสอนเขานะฮะอ๋อผมลืมบอกไปการไลฟ์สดของเขาครับไม่ว่าจะเป็นทั้งทางตอทางโซเชียลต่างๆผมเป็นคนให้เขาไลฟ์สดผ่านโซเชียลผมก่อน
อ๋ อ อ่า อ๋อ อืม อ่า
ขอโทษสังคม ผมเป็น
อืม
คนแรกเลยครับกล้าพูดเต็มปากเลยว่า
ครับ อืม
ผมเป็นคนที่ทำให้เขาเนี่ยขอโทษสังคม
อ่า
แล้วก็เขาก็เข้ามาในโซเชียลก็เริ่มต้นจากผมนี่แหละ
อืม อ
วันนี้ผมก็ถึงได้รู้สึกผิดไงครับว่ามันก็ผมก็มีส่วนไง
ืม อืมอืม
ที่ดึงเข้ามาตรงนี้ถ้าวันนั้นเขาไม่มาเขาขายพวงมาลัยอยู่
อืม อืม
เขาก็อาจไม่เป็นแบบนี้ก็ได้ ถูกไหม
รู้สึกผิดใช่ไหม
เนี่ยรู้สึกผิดครับนี่ในใจเลยผมรู้สึกผิดเลยผมยังคุยกับพี่บอยอยู่เลยก่อนที่จะ ทำเทปตรงเนี้ย นะฮะ
อ่า
ว่าผมจะโหวตให้เขาอยู่เลย
อ๋อ
ที่ว่าจะคุยนะ
แต่ว่าด้วยเวลาด้วย
ด้วยเวลาด้วยงานที่
สถานการณ์ด้วยหลายๆอย่างเนาะ
ใช่มันก็ไม่นี่แต่
อืม
ผมว่าผมรักเขาอยู่แล้วครับ
แล้วอย่างนี้เราต้องเข้าไป ไอสอบปากคำอะไรแล้วหรือไม่เกี่ยว
ไม่ตอนนี้เอางี้ตอนนี้เรื่องราวเหล่านั้นน่ะมันยังไม่ถึงผม
มัน อ๋อมันผ่านไป
มันผ่านไปแล้ว
คือไอตัวนั้นเราไม่ได้เป็นคนไปแกล้งนั่นแหละพูดตรง
แล้ว คือ หลังจากนั้นน่ะหลังจากนั้นที่ผม ผมกำลังจะเล่าว่าพอเขาโกหก
ๆอืม
ผมให้เขา3 ครั้ง
อ๋อให้เงิน
ผมจับได้ทั้ง3 ครั้ง ไม่ใช่หมายความว่าจับได้เขาโกหกเราอ่ะ
เอาแล้วให้สามครั้งคืออะไร
3 ครั้งคือให้โอกาสไงครั้งแรก
อ๋อ
อย่าทำอีกนะ
อ่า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 
อย่าทำอีกนะครั้งที่2เอาอีก
อืม
อย่าทำอีกนะแต่ที่ด้วยความโกหกคือเขาอยากได้ตังค์
ครับ
เขาบอกว่ายายป่วยอยากกลับบ้านแต่จริงๆอ่ะมันมีทางอื่นเขามาจ้างเขาทั้งที่อยู่เป็นการดูแลกับผม
<laughs> อ๋ออ๋อ เออเออ
เขาตั้งผมให้เป็นผู้จัดการ
อ๋อ
ยังมีทีมงานที่พจน์อานนท์โทรมาหาผมจะเอาเขาไปเล่นหนังโดยตอนนั้นน่ะ
ตอนนั้น เออ
นะครับทีนี้พอเขาโกหกครบ3 ครั้งแล้วผมก็รู้สึกว่า ถ้างั้น เราตอนนั้นเราก็โดนดราม่าด้วยจากผู้ใหญ่ในสมาคมด้วย
อืม
หลายๆคนว่า
นะอย่างที่
เขาไม่เข้าใจไงเขาไม่เข้าใจครับทุกคนก็ผู้ใหญ่ก็มองว่ากลัวเราจะเสียเขามองอย่างนั้นว่าเดี๋ยวเด็กเขาจะโกหกไปเรื่อยแหละนู่นนี่นั่น
มัน ใช่ใช่ อ๋อ
อันนั้นตอนนั้นแต่ผมเห็นครั้งแรกเลยผมเป็นคนเดียวที่เห็นถึงความกตัญญูเขาเหมือนที่ทุกคนเห็นนะปัจจุบันนี้
ใช่ใช่คือคือผมกำลังจะบอกว่า
นี่แหละ
ในมุมของเขาน่ะ
อืม
ที่เขาโกหกน่ะ
อืม
ในมุมของเขาเลยนะเขาต้องการแค่อย่างเดียวก็คือหาเงิน
ใช่
ทำวิธีไหนก็ได้เพราะว่าเขาไม่ได้รู้ว่าเออมันผิดถูกอะไรหรอกรู้แต่ว่า
ใช่
กูจะทำไงกูจะหาเงิน
ถูกต้องครับ
ไปเลี้ยงยายเนี่ย
ใช่ครับ
เออโดยการเฮ้ยเผื่อกูเป็นคนดังเว้ยเผื่อเป็นดาราเว้ยอะไรเงี้ยเขาก็จะคิดไป
ใช่ใช่
ส่วนขายพวงมาลัยอะไรนั่นก็อีกส่วนหนึ่ง
อืม
ครับนั่นคือเขาทำมาแต่ก่อนหน้านั้นแล้ว
ใช่คือเขาทำปกติอยู่แล้ว
ใช่เขา
นั่นคืออาชีพของเขาที่เลี้ยงตัวเองและเลี้ยงคุณยายเขามา
ถามว่าในมุมที่ว่าเขาร้องเพลงแรปซึ่งเขาไม่ได้เข้ากรเข้าอะไรหรอกแต่ด้วยความที่เขาอยากทำเพราะว่าหนึ่งทำแล้วมันได้เงิน
เขาชอบ เออ
ไม่ใช่ว่าไปยืนขายพวงมาลัยไหมครับมันก็ดู
ไม่มันก็ธรรมดาไปธรรมดาไป
ไม่แปลกไม่ธรรมดาไป ถึงจะแรปไม่เข้ากรไม่สัมผัสกรอะไรก็
ใช่ แต่มันก็ดูดีอ่ะดูน่ารักดู
มันอีกเรื่องหนึ่ง ก็ดูแบบเออบางคนในมุมอันนี้ในมุมอีกคน
ครับครับ
อีกมุมของคนนึงอาจจะมองว่า
อืม
อะไรวะอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
ใช้คำว่า อะไรวะ
ผมยังเคยด่าเขาเลย
เคยไหมอะไรวะ
เออ ขอโทษนะแรปเฮียอะไร
อืมเออได้ได้ได้เออ
แล้วอะไรไม่สัมผัสกันเลยอะไรเงี้ยแต่ก็เขาเป็นอย่างนี้
แล้ว ใช่บางคนก็มองว่าโอ้อะไรเงี้ยแล้วใช้คำว่า
อ่า
ไม่ได้ใช้คำพูดนะครับใช้คำว่า
อืม
โอ้อะไรเงี้ยอันนี้ผมรู้นะว่ามันก็มีคนที่เขามองแบบเนี้ย
ใช่ใช่ แล้วผมพูดเลยผมว่าเป็นคนที่สอนเขา
อืม
ให้เลิกโกหกสอนเขาให้กลับตัวกลับใจสอนเขาว่าสิ่งนี้ไม่ดีไม่ดีนะแต่ก็ได้แค่สอนไงครับด้วยความที่เขาเป็นแบบนี้มาตั้งนานแล้ว
อืม ใช่ แล้ว อืมเข้าใจ
ด้วยฐานของเขาที่มีปัญหาทางครอบครัว
อ่า
พ่อแม่แยกทางกัน
แล้วก็อีกอย่างเขา
อยู่กับคุณยาย
ก็ไม่ได้ว่า100%เท่าไหร่นะนั่นก็เขาอาจจะคิดได้แค่อย่างนี้อย่างนี้
ใช่นั่นแหละ อ่ะทีนี้มันเป็นอย่างนี้
ไม่ต้องเยอะ
มันเป็นอย่างนี้ครับที่ผมแยกทางกับเขาก็คือ
ครับ อืม
เขาโกหกผม3 ครั้งแล้ว
อื
แล้วครั้งนั้น
ม
ผมก็รู้สึกว่าผมก็โดนดราม่านะครับทั้งจากทางผู้ใหญ่ทางสมาคมด้วย
อืม อืม
หลายๆหลายๆทางนะฮะแล้วผมเองก็ทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าผมเองมีลูกติดเตียงอยู่แล้ว ที่ต้องดูแล
อืมอืม
ดังนั้นคนก็มองว่า อ่ะต้องดูตัวเองก่อนไหมเอาตัวเองให้รอดก่อนเพราะในมุมวันืนั้นน่ะในมุมวันนั้นทุกคนน่ะเห็นเขาเหมือนเป็นเด็กที่ก้าวร้าว
อืม อ ม พูดง่ายๆว่า พูดง่ายๆว่าเขาก็มองว่าเต็งหนึ่งอ่ะหาแสงนั่นแหละ ความคิดของคนอื่นนะ
หา ไปเกาะเขาอะไรประมาณเนี้ย
เกาะกระแส เกาะดัง
ประมาณนั้น หลายอย่างครับหลายอย่างผมก็เลยเอาเขาไปส่งที่บ้านโดยที่โกหกเขาว่าเขาก็อยากไปหายายอยู่แล้วผมก็เลยบอกเขาไปดูแลยายก่อนนะ
อืม อืม อ่า
เอาไปส่งแล้วผมก็กลับ
อืม
แต่เขาก็รู้ทีหลังเขาโทรหาผมจะมาบ้านผมหรือจะให้ผมมารับหรือจะไปงานผมด้วยผมก็ปฏิเสธเขาเขาก็เลยรู้ว่าผมไม่เอาเขาแล้ว
อืม อืม อืมก็ หลังจากนั้นก็ได้แยกย้ายกันไหม
หลังจากนั้นก็มี ก็ยังคุยกันอยู่นะ
ไม่หมายความว่าในการพบปะกันหรือเอามาร่วมงานหรือไม่แล้วใช่ไหม
ไม่เลย หลังจากนั้นผมก็ไม่ได้เอาเขามาอีกเลย
เพราะหลังจากนั้นไม่เอามาแล้วเขาไปอยู่กับกลุ่
เขาไปอยู่กับกลุ่มนู้นเลยใช่
มนู้นเลยใช่ไหม อ๋อก็เลย
ใช่เพราะ ว่าเจ้าเบิร์ดเนี่ยก็โทรมาหาผม
อ่า
ว่าเกิดอะไรขึ้นทำไม ไม่เอาแบงค์ไปทำงาน
ก็จะบอกก่อนนะว่าตอนนี้เบิร์ดก็โดนจับไปแล้วนะครับทุกคนตามข่าวเนาะอันนี้เราพูดในมุมตามข่าวแล้วกัน
ครับ อันนี้ ความจริงละ
ความจริงละ
ครับผม
นะครับซึ่งตอนนั้นก็ไม่ได้อยู่กับเต็งหนึ่งแล้วนะ
ไม่ได้อยู่แล้วแยกกันแล้ว
ก็ระยะหลายนานเหมือนกันนะ
นานครับ
ปี2 ปีได้มั้งนะ
2 ปี 2 ปีละ
เออ
แต่ช่วงหลังๆเนี่ยพอเขาไม่เข้าใจเราไงนะครับมาในเรื่องเงินเรื่องอะไรต่างๆนะครับ
อืม อืม อ่า
เขาไม่เข้าใจเราเขาก็ไปก็เลยคิดว่า
เพราะหนึ่งเพราะเราอ่ะไม่ได้ มีชื่อเสียงขนาดที่ต้องหาเงินได้อะไร
ถูกต้องเราไม่ได้เป็นแบบคนดังเราไม่ได้เป็นอะไรอย่างเงี้ย
เยอะขนาดนั้นเนาะ อันนี้เข้าใจใช่ถูก แต่ถ้าเขาไปอยู่กับอีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มนู้นก็จะอาจได้เงิน
กลุ่มนั้นก็จะกว้างกว่าเรา
เพิ่ม ถูกเพราะคนติดตามก็เยอะกว่าอะไรกว่า
ตรงนั้น เยอะกว่าอะไรกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับมากกว่าเราอะไรเงี้ยแต่ว่าไอ้ตรงนั้นน่ะมันแค่เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับแต่ที่ผมให้เขาไปเพราะว่าเขาจะได้ไปศึกษาเขาจะได้ไปรู้ว่าสิ่งที่เราทำอ่ะมันดีที่สุดแล้วนะ
ใช่ อืม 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 ผมว่านะในคลิปเนี่ยมันจะมีคนคอมเมนต์ว่าออกมาพูดเพื่อ มี
ก็ไม่เป็นไรก็บอกงี้ครับว่า
<laughs> นะ เอออันนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับใครจะคอมเมนต์แบบไหนก็ได้นะครับ
ถ้า มีคนออกมาพูดเรื่องนี้ทั้งประเทศเอาถูกไหม
ใช่ใช่นะไม่ใช่ว่า
แต่ถามว่าผมเนี่ยใกล้ตัวเขาที่สุดแล้ว
อืม อืมแต่ไม่มีคนรู้ไง
แล้วก็ ไม่มีคนรู้แล้วก็รู้ทุกเรื่องในสิ่งที่ทุกคนไม่รู้อ่ะ
เออ อืม
นะครับแต่นี้ผมไม่
แต่ว่าเราก็ไม่พูดดีกว่าเรื่อง
ได้ออกมาเพื่อจะอยากดังนะ
มาเกาะกระแสอะไรเงี้ย
แต่วันนี้ผมต้องบอกว่าผมเอง ดูแลเขามา
เออ
ก็พอสมควรนะครับ
แต่ที่มาพูดในวันนี้ก็พูดในมุมแค่
ที่เรารู้จัก
ไว้อะไรให้กับแบงค์เลสเตอร์นะ
ใช่ ใช่ใช่
หลังจากที่เขาเสียชีวิตไปแล้วต่อให้เรามาพูดแล้วเราจะไปเกาะกระแสเขาก็ไม่ได้แล้วเพราะเขาเสียชีวิตไปแล้ว
ครับ มันไม่เกี่ยวหรอกครับผมว่าไม่เกี่ยวอะ
สุดมันไม่เกี่ยวกันนะ อืม
ถ้าเอาอย่างนี้ว่าสมมุติถ้าพูดเรื่องแบงค์แล้วทำให้ผมดังอะผมว่าทุกคนก็ดังหมดแหละเพราะตอนนี้เป็น
อืม ใช่ ผมว่าทุกคนหลายๆ
ข่าวใหญ่นะ
หลายๆช่องก็ อัดคลิปพูดหมดอ่ะอยู่ที่ว่าเราจะพูดในมุมไหนแค่นั้นเอง
ใช่ครับ ใช่แบงค์อ่ะเขาเป็นคนที่แบบว่าอยากดีอยากเด่นอยากดังแล้วก็อยากมีด้วยความที่เขามีปมด้อยไง
อันนั้นคือตัวเขาเองด้วย ถูก
ถูกไหมแล้วทุกคนไม่รู้ไง
แล้วก็อยากหาเงินเลี้ยงยายนั่นแหละอย่างที่ทุกคนเห็น
ใช่ใช่นี่แหละครับสิ่งที่ผมอ่ะไปดูแลเขาไป
อืม
ช่วยเหลือเขายื่นมือเข้าไปช่วยเขา นะเอาตัวเองเข้าไปแลกกับดราม่าครับ
เดี๋ยวคลิปเนี่ยก็จะเป็นคลิปที่แบบว่าเปิดใจเลยนะแบบว่ารู้สึกว่า
ใช่ครั้งแรก
เอ้ยที่มันอึด อาจจะเป็นอึดอัดก็ได้ว่าคนมามองว่าเอ้ย อะไรวะตอนที่อะไรตอนที่ก่อนหน้านี้ไม่เห็นออกมานู่นหรือตอนดังไม่ไปอยู่ไหนอะไรเงี้ย
ตอนดัง ตอนเขาเดือดร้อนทำไมไม่ออกมา
อืม อืมใช่ก็
คุณรู้ไหมครับว่าแบงค์เนี่ย ตลอดระยะเวลาที่ออกจากผมไปอะครับ
อืม
เขาโทรหาผมตลอด
อืม
แล้วก่อนที่เขาจะเสียเนี่ยเขาโทรมาหาผมก่อนที่เขาจะไปกินเหล้าแล้วเสียชีวิตวันนั้นน่ะ
อืม อืมอืม
เขายังบอกผมเลยว่าวันที่25เนี่ย
เอาจริง
ผมจะไปงาน
จริงๆติดต่อกันเรื่อยเหรอ
ติดต่อเขาเอางี้ดีกว่า
แต่ไม่มีคนรู้นะ
ไม่มีคนรู้ครับแล้วผมก็ไม่ได้พูดด้วยคือทำไมรู้ไหม
เออ อืม อืม
ว่าเขาโทรมาหาโทรมาขอกลับมาอยู่ด้วย แล้วเขาพูดทุกเรื่องครับในสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ผมก็ไม่เห็นคลิป
อืม ครับ อ่า
แต่เขาไม่ได้เล่าให้ฟังว่าเขาโดนอะไรมาบ้างเขาแค่บอกว่าคุณอาเขาเรียกผมคุณอาคุณอาเต็งหนึ่งแบงค์ แบงค์อยากกลับไปอยู่กับคุณอาคุณอาดีที่สุดแล้ว
อืม อืม
คุณอาคือคนที่ ดูแลแบงค์ด้วยใจจริง
แต่ตอนนั้นเขาก็มีชื่อแล้วนะ
ๆมีแล้วก็อยู่นี่แหละก็ตอนนั้น
ปัจจุบันนี้แหละล่าสุดเนี่ยนะ
ที่คุยคือก่อนเขาเสียชีวิตประมาณสัก1
อ๋อ
อาทิตย์
แต่ว่าพันเนี้ยเรา
1 อาทิตย์
ก็มองไปอีกมุมนึงนะว่าการที่จะกลับมาเล่นกับเราเนี่ยมันก็เป็นไปได้ยากนะ
คือยากครับผมก็ไม่มีงานไง
เราเลยมองไปตรงมุมนู้นเลยว่าเขาอยู่กับฝั่งนู้นเยอะไง
ผมก็ไม่มีงานไงคืองี้ผมบอกเขางี้ว่าเอางี้แบงค์เดี๋ยวปีใหม่อ่ะแบงค์มาที่บ้านที่บ้านอา
อ่า อืม อืมอืม
แบงค์มาที่บ้าน เดี๋ยวมากินนอนอยู่ที่บ้านเพราะปกติเขามากินนอนที่บ้านผมอยู่แล้ว
อืม อ๋อ
ก็มากินนอนที่บ้านเดี๋ยวพายายมาด้วยเขายังบอกงั้นเดี๋ยวแบงค์ไปวันที่5เนี่ยแบงค์จะไปจันทบุรีแบงค์ไปงานกับพี่เบิร์ต
อ๋อ เออ
แต่ผมก็ไม่นึกว่างานนี้เป็นงานสุดท้ายครับ ที่เราจะได้คุยกับแบงค์ผมช็อกมากเลยนะฮะ นี่คือความรู้สึกของผมนะที่ผมไม่เคยออกที่ไหนมาก่อนครับ
อืม
ที่นี่เป็นที่แรกครับข่าวผมยังไม่เคยอ็อกนะ
สุดท้ายก อืม
ที่นี่คือที่แรก ผมไม่เคยคุยที่ไหน
สุดท้าย สุดท้ายก็แค่ ได้ไว้อะไรแล้วก็พูดในมุมของ
มุมของผมเอางี้ล่ะ
ใช่ของเต็งหนึ่ง
เอามุมผมดีกว่า
แล้วก็มุมของ แบงก์ก็คือในมุมที่เขาทำในสิ่งที่ไม่ดีมาแต่ตอนแรกนะอีกเรื่องหนึ่ง
อีกเรื่องหนึ่ง
มันก็ผ่านไปแล้วแต่ว่า มายุคหลังปัจจุบันเขาก็ทำอย่างที่บอกนะหาเงินให้ยายหาเงินเลี้ยงครอบครัวแค่นั้นเอง
มันเป็นอย่างนี้พี่
อืม
คือไม่ว่าจะยุคนั้น
อืม
หรือตอนนี้ครับ
อืมอืม
สิ่งที่ผมเห็นน่ะ
อ่า
คือสิ่งที่ทุกคนเห็นวันนี้สิ่งที่ผมเห็นในวันนั้นน่ะ
อืม
คือผมที่ทุกคนเห็นในวันนี้ครับว่าแบงค์มันกตัญญูขนาดไหน
ใช่ นะแต่แค่หาเงินแค่นั้นเองหาเงินเลี้ยงครอบครัวไม่ได้ไปอะไรมากมายแต่
แค่นี้เอง ใช่ทุกคนก็ไปต่อว่าเขา
สุดท้ายก็เขาเสียชีวิตไปแล้วก็ หลายๆคนก็อโหสินะ เขาเรียกว่าอโหสินั่นแหละเออก็ไม่ได้มีอะไรบาดหมางต่อกันเนาะ แต่รู้
ผมก็ไป อโหสิกรรมนะครับให้เขาในวันที่เขาจากไปแล้ว
อ่ะ ล่าสุดเนี่ย โอเคล่าสุดนี้ที่ว่าไปงานศพมา
ครับ
นะแล้วก็ อะไรฟังสวดอภิธรรมนะ
ก็รดน้ำศพ
อ๋อแล้วน้ำศพแล้วก็
แล้วฟังสวดอภิธรรมคืนแรกที่ผมไป
ครับนะครับแล้วก็
ครับ
นู่นนี่นั่นนะก็มีคนมาช่วยงานเยอะ
เยอะครับเยอะเยอะเยอะครับ
ก็จะมี คุณกันจอมพลัง
โอ้ขอบคุณพี่กันด้วยครับ
แล้วก็มีคุณอะไรเอกสายใหม่ใช่ไหม
พี่เอกสายใหม่ต้องรอดนะครับนะฮะ
เพราะว่าเขาอยู่ตรงนั้น
เขาอยู่ตรงนั้นเขาดูแลแบงค์อยู่แบงค์ก็ขอความช่วยเหลือจากเขาเยอะ
แล้วก็ อ๋อเหรอ
พี่เขาช่วยเยอะมากครับ
ก็เห็นพูดถึงเห็นเขาพูดถึง
พี่เอกอ่ะ <coughs> ใช่
ยาย แบงก์ก็เขาก็เรียกป้านะเขาไม่ได้เรียกยายนะ
ใช่ ป้าเขาก็ดูแลอยู่เพราะพี่เอกเขาอยู่ใกล้ๆตรงนั้น
อ๋อ เขาอยู่ตรงโซนนั้นอยู่แล้วเขาคือสายใหม่อยู่แล้วเนาะ
ใช่ครับโซนสายไหมของเขาอยู่แล้วครับสายไหมต้องรอด
นะครับก็
นะครับ
นั่นแหละทุกเรื่องราวนะครับก็ อย่างที่คุณเต็งหนึ่งดอกกระโดนแต่เล่าให้ FC ได้ฟังเนาะนี่ไม่การฟังในมุมของคุณเต็งหนึ่งเนาะเพราะว่าหลายๆคนนะครับก็ได้ไปฟังในมุมของคนที่มีชื่อเสียงนะ
ครับ ใช่
นั่นเขาก็อีกมุมหนึ่งของเขา
มุมของเขา
แต่บางคนอาจจะเป็นมุมที่ไม่ดีหรือว่าอาจจะเคยกลั่นแกล้งเขาหรืออะไรเขาก็มีที่ไม่ถึงขั้นรุนแรงอะไรมากเขาก็ออกมาขอโทษ
ครับ
นั่น ก็ดีเนาะเป็นสิ่งที่สังคมที่เราต้องการนั่นแหละว่าใครทำผิดทำไม่ดีแต่ไม่ได้ทำถึงขั้นเขาเสียชีวิตแต่คนที่ทำถึงตรงเนี้ยเราก็ไม่ขอก้าวล่วงเขาแล้วกันเพราะว่าเขาก็ได้รับโทษตามที่เขาทำนะ
อืม ครับ คือผมอยากจะบอกว่า
ตามกฎหมาย
ครับไม่มีใครตั้งใจอยากฆ่าใครหรอก
นี่อันนี้เข้าใจใช่มันก็
นะครับแต่ด้วยเหตุสุดวิสัยหรือด้วยความประมาท
แล้ว คึกคะนอง
คึกคะนองอะไรก็แล้วแต่
ในการเล่นที่ไม่ดูแต่
อ่า
เรา อันนี้เบิร์ดเองก็โดนจับไปแล้วนะ
หน้าที่เราอัดรายการเนี่ย
ใช่เพราะว่าเราก็จะมาพูดในมุมที่หลายๆคนไม่รู้นะว่าการเล่นการแสดงออกแบบนั้นอะคลิปเก่าๆที่เขาขุดขึ้นมานะ
โดนจับแล้ว ครับ ครับ อืมอืม
มันเป็นคลิปที่รุนแรงนะ
ครับ
ถามว่าตลกอย่างพวกเราเนี่ยผมเนี่ยเล่นตลกมา30 กว่าปีแล้วไอ้เล่นเจ็บๆมาเงี้ยผมเล่นมาเยอะแล้ว
อืม
ทั้งตกเวทีทั้งนู่นนี่นั่นอะไรทั้งโดนขันข้อหัวอะไรหลายๆอย่างแต่ว่านั้นมันเป็นในมุมของการแสดงตลกที่เขาเตรียมกันไว้ไง
ครับ
แต่มันก็คนละอารมณ์แบบอย่างอินฟูเนี่ยเขาเล่นมันคนละแบบกันไอ้อย่างที่คลิปที่แบงค์โดนอะไรซึ่ง
อืม
มันความภาพรุนแรงนะความรุนแรงมันสุดๆอ่ะมันรับไม่ได้อยู่แล้วแต่ตลกก็เคยเล่นนะไอ้มุกไอ้ประทัดเนี่ย
ครับ
แต่ไม่ได้จุดแบบนั้นนะครับมุกประทัดเนี่ยเล่นมุก
อืม อืม
นางกวักอะไรเงี้ย
ครับ
มันมีเมื่อก่อนเมื่ออดีตเนี่ยมันไม่มีโซเชียล
ครับยังไม่มี
แล้วก็ยังอัดวิดีโอเราก็ไม่เคยเอาไปเล่นเพราะเขาไม่ให้ผ่าน
ครับ
ยังเอาประทัดแหย่จมูกเนี่ยวางไว้แล้วก็จุ
อืมอืมอืม ครับ
ดมุกที่ตบอ่ะ
อ่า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 
ตบสุดท้ายตบหัว
อืม
พอจุดแต่ว่าประทัดจริงอ่ะมันอยู่ข้างหลัง
อืม
เพื่อจะให้มันดังตุ้ม
อืม
แต่ความจริงอ่ะไอ้ตัวเนี้ยเป็นประทัดปลอมซึ่งเราเอาไส้มันออกหมดแล้ว
อืม ครับ
แล้วก็เอาไส้ปลอมไอ้ที่ว่าเป็นยื่นออกมาขาวๆอ่ะ
อืมอืมอืม
แล้วก็จุดมันก็จะแค่ มีแค่ไฟพุ่ง
อืม
แต่มันไม่ระเบิด แล้วแต่ไอ้ระเบิดตู้มมันอยู่ข้างหลังนู้นนะฮะ
ครับ อืม
แล้วก็ทำเป็นแสดงว่าโอ้ยนู่นนี่นะ นั่นคือเมื่ออดีตนะ
ครับ
ที่ว่าอันนั้นคือการแสดงจริงๆที่เราเตรียมนู่นนี่นั่นแต่ว่าอย่างคลิปที่ว่าน้องแบงค์โดนการกระทำกันโดนกลั่นแกล้งอะไรเงี้ยมัน
ครับ อืม
ถามว่าเตรียมเหรออะไรเงี้ยแต่ในมุมของผมผมก็ไม่ได้เชื่อนะ
ครับ
นะคุณเต็งหนึ่งก็ไม่เชื่อหรอก
ไม่ได้ไม่เตรียมหรอกครับส่วนใหญ่ไม่มีการเตรียมแต่ว่า
ใช่ มันไม่เตรียม แต่ว่าวันนี้มันก็ไม่ควรนะอะอย่างน้องๆหนูๆหรือว่าท่านผู้ชมที่ต้องแนะนำลูกหลานด้วยนะ
ใช่ ครับ
ว่าการเล่นแบบเนี้ย อย่างที่เต็งหนึ่งเคยพูดว่าอะไรนะตลาดล่างอะไรอ่ะ
ตลาดล่างครับมันตลาดล่างเป็นเกรดต่ำๆอ่ะที่เขาเล่นกันแบบเนี้ย
ซึ่ งไม่เอามาให้คนข้างบนดูไม่เห็น
ไม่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 
นะครับก็จะเป็นคนอีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มที่เขาดูเนาะ
ครับ ถูกครับ ใช่จะไม่แบ่งกลุ่มออกไป
อ่ะ เอางี้เราก็จะไม่ได้ไป พอแล้วเนาะไม่ได้พาดพิงอะไรเขาหรอกเพราะว่าเราก็จะมาพูดในเรื่องของน้องแบงค์นั่นแหละว่า
ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างนะที่ผ่านไปก็ยังไงก็ขอให้ น้องแบงค์ไปสู่สุคตินะครับสู่ภพภูมิที่ดีนะเกิดชาติหน้าก็ขอให้ มาอยู่ในโลกที่สมบูรณ์เนาะ
ครับ
ไม่รู้ว่าจะไปอยู่ตรงไหนก็อีกเรื่องหนึ่งนะ แต่ว่าขอให้อยู่ในแบบที่ ชีวิตสมบูรณ์นะสมบูรณ์แบบทุกอย่างก็ได้นะอ่ะ
ครับ
โอเคขอบคุณเต็งหนึ่งด้วยเนาะวันนี้ก็มานั่งพูดคุยกันนะครับยังไงก็ฝากพวกเราด้วยนะคุณเต็งหนึ่งนี่ก็เป็นอะไรด้วยนะไอเทียไทยนะ
เป็นกองเชียร์ทีมชาติไทยครับ
ขุนหมื่นนะครับ
กองเชียร์ทีมชาติไทย
อันนี้
นามขุนหมื่นไทยแลนด์
ใช่แล้วก็ทำช่อง
ครับ
ต่อนะ TikTok
ฝากติดตามช่องจอตอครับ
นะแล้วก็ ไปติดตามได้เนาะก็
ช่อง YouTube ก็มีครับเดี๋ยวฝาก
YouTube ก็มีเข้าไป
พี่ด้วย
เต็งหนึ่งดอกกระโดนเขียนว่าเต็งหนึ่งมันขึ้นเลยไหม
ขุนหมื่นไทยแลนด์ดีกว่าครับ
อ๋อขุนหมื่น
เต็งหนึ่งก็ขึ้นมีทั้งสองช่องเลยครับมีทั้งเต็งหนึ่งทั้งขุนหมื่นเลย
ครับ นะอันนี้
เดี๋ยววันนี้ก่อนจากไปพี่ขอทุนนิดนึงครับ วันนี้ครับก่อนที่ผม จะลาคุณผู้ชมไปนะครับกับพี่บอยเงี้ยผมขอฝากอะไรถึงแบงค์นิดนึง
ครับ อืม
นะครับก็วันนี้ครับถ้าแบงค์ยัง
รับรู้
รับรู้นะครับยังอยู่นะครับอาก็บอกว่า
อืม อืม
อารักแบงค์นะครับอาหวังดีต่อแบงค์เสมอ
อ่า อืม
นะครับแล้วก็อาก็ขออโหสิกรรมนะครับที่
อ่า เดี๋ยว
บางคำบางอาไม่ได้ทำอะไรให้รุนแรงกับหนูหรอก
อ๋อ
ทางกายอ่ะแต่อาอาจจะมีทางใจ
ใช่ อ่าอ่า
นะครับด้วยการดุด่านะฮะสอน
อืม
นะครับนะหนูอาจจะชอบไม่ชอบอันเนี้ยอาขออโหสิกรรมนะครับแล้วก็อาอยากจะบอกว่าอารักแบงค์และหวังดีเสมอ
อืม อืม
แบงค์โทรมาก่อนที่แบงค์จะตายก่อนที่แบงค์จะเสียเนี่ย
อืม
นะครับอารับรู้แล้วก็ อารู้สึกผิดนะครับที่ช่วยเหลือแบงค์ไม่ได้เพราะอาก็ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เหมือนกัน
อืม อืม อืมใช่เข้าใจเข้าใจนะ
นะครับเอา ตรงๆนะฮะ
ตัวเราเองก็ต้องดิ้นรนอ่ะ
อาก็ ใช่อาก็บอกแบงค์ว่าตัวเราเองก็ยังมีลูกพิการอยู่แบงค์ก็รู้นะครับแต่แบงค์ก็จิตใจดีครับแบงค์ก็ยังบอกว่าอามีอะไรให้ช่วยบอกนะ
อืม อืม อืม
คุณอาขอเลขบัญชีหน่อย
อืมอืม
แบงค์โทรมาขอเลขบัญชีทุกครั้งแต่ผมก็ไม่ได้เคยให้ไปอ่ะ
เพราะว่าตัว
เพราะผมก็รู้ว่าเขาไม่มี
เราก็ลำบากด้วย
ใช่เขาลำบากกว่าเราอีก
ไม่ ไม่ใช่ว่าเขาลำบากอย่างเดียวหรอก
เขาลำบากกว่าเราอีกเพราะเรายังดิ้นรนได้
ใช่
หาหยิบยืมได้ แต่ของเขาหาไม่ได้ นั้นผมก็ไม่เคยให้เขาแต่เขาจริงใจจริงๆนะครับน่ารัก
แต่ อีกอย่างเราก็ไม่ได้เป็นคนมีชื่อเสียงนั่นแหละความจริงอ่ะถ้าเกิดเรา
ใช่เราไม่ได้ดังขนาดนั้นเราไม่ได้ดัง
ก็
ครับ
ถ้าเกิดมีการสนับสนุนจาก FC นะครับทั่วประเทศเนาะ
อืม
ทั่วโลกนะครับที่
ใช่
<coughs> ดูอยู่นะ
ครับ
ก็สนับสนุนพวกเราก็ได้นะครับดูคลิปดูอะไรถึงพวกเราไม่ใช่คลิปเกรียนหรือคลิปแบบว่า
ครับ
เป็นที่กระแสรุนแรงหรือว่าคนที่ชอบบันเทิงอะไรเยอะๆแบบนั้นเราไม่ทำนะเราไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับเราเป็นอีกแนวหนึ่งเนาะ
อืม ครับผม ครับครับ ครับครับ
โอเคขอบคุณเต็งหนึ่งมากเนาะวันนี้ก
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
็ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับอย่าลืมกด Subscribe นะครับกดถูกใจนะครับกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะแล้วก็ที่สำคัญนะดูโฆษณาให้ด้วยนะครับสวัสดีครับผม
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณพี่บอยครับครับ พี่บอยสติ๊กเกอร์
นี่ คืออะไร